ค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมาลงคลิปกันอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง Tangmo Squishy Collection นะคะ วันนี้เราจะทำคลิปอะไรก็ไปดูกันเลยนะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวชั้นวางตรงนี้ของเราทั้งสองอันเลย จะมีสควิชชี่ตัวไหนบ้างไปดูกัน เราจะเริ่มจากชั้นบนอันนี้ก่อนนะคะ นี่นะคะทุกคนชั้นแรกก็จะเป็นพวกของใหญ่ๆ ยักษ์ๆนะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นของซีรีส์ Squishy นะคะ เป็นเขายูนิคอร์นนะ อันนี้เป็นตัวมัชเมลโล่ของ iBloom บางชั้นเราก็จะบีบแล้วก็ไม่บีบนะคะ ชั้นนี้จะเป็นโดรายากินะคะของ iBloom คือแบบเนื้อดีมากโดรายากิ แล้วก็ชั้นต่อไปนะคะมาทางด้านนี้นะคะ เรามาดูกันเลยว่าจะเป็นอะไร ส่วนมากชั้นพวกนี้จะเป็นของ iBloom ที่ออกใหม่อย่างเช่น นกโมย่า แมว iBloom หมาแล้วก็แฮมสเตอร์ แล้วก็มีแบบมะนาวอะไรแบบนี้ เดี๋ยวค่อยไปดูตรงนู้นกันนะคะ โอเคมาดูทางนี้กันต่อนะคะ ชั้นนี้ก็จะเก็บของทั้งหมด 3 อย่างนะคะ นี่นะน้องจะเป็นแบบนี้จะมีตัวไหนบ้างเรามาดูกัน ก็ตัวแรกนะคะจะเป็นแพนเค้กแมวนะ เรา repackage ให้น้องนะคะ แต่นี้ไม่ใช่ซองแก้มนะคะ มันเหมือนเป็นซองอะไรไม่รู้ แล้วเราก็ติดสติกเกอร์ให้น้องนะคะ มันไม่โฟกัสอะสติกเกอร์ก็คือสติกเกอร์นี้นะคะ คือแบบอันนี้เราได้มาแล้วคือมันน่ารักมาก มาเดี๋ยวเรามาบีบกัน3 2 1คือเนื้อน้อง slow มากทุกคน นี่นะ มาดูตัวต่อไปกันเลยค่ะ น้องก็จะเป็นนี่ น้องจะเป็นสายไหมกระต่ายของ iBloom นะคะ หรือว่า Angel Bunny นะคะ คือเนื้อดีนะ ส่วนข้างในนั้นก็จะเป็น Magic Bear สีรุ้งนะคะ ต่อไปมาดูชั้นนี้กันเลย น้องก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จะเป็นสควิชชี่พวกที่หอมๆนะ คือเรากะว่าทั้งชั้นนี้จะแบบเอาไว้เก็บสควิชชี่ iBloom หมดเลย แต่ว่าคือแบบ มันไม่ได้อะโอเค ตรงนี้นะคะก็จะเป็นสควิชชี่หอยเชลล์ของ Creamy Candy นะคะ คือเนื้อดีมาก ขอไม่บีบนะ แล้วเราก็ติดสติกเกอร์ให้น้องเหมือนกันนะ ข้างในเป็นโคลา iBloom นะคะ แล้วก็จะเป็นพีช iBloom สีชมพูเหลือง ไปดูชั้นต่อไปกันเลยค่ะ ชั้นต่อไปจะเป็นแบบนี้นะคะ จะเป็นตัวไหนไปดูกันเลย นี่ ชั้นนี้จะไม่ใช่ของ iBloom หมดเลยนะคะ อันนี้ก็repackage แล้วก็ติดสติกเกอร์ให้น้องนะคะ ให้มันแบบสีเข้ากันนะ มันไม่โฟกัส มันไปโฟกัสข้างหลังนะเดี๋ยวนะทุกคน มันไม่โฟกัสอีกแล้ว น้องจะเป็นตัวสายไหมนะคะ แป๊บนะทุกคน วายวาย นี่นะน้องจะเป็นตัวสายไหมเราก็ repackage ให้น้องเรียบร้อยแล้วแล้วก็ติดสติกเกอร์ให้น้องนะคะให้มันเข้ากับสีนะมาเรามาบีบกันคือแบบ อันนี้คือเนื้อดีมาก นี่นะคะทุกคน แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกล่องเปล่ามาใส่ด้วยนะ แล้วก็จะเป็น Creamy Candy แล้วก็เป็นพูนิมารุนะคะ ส่วนชั้นนี้ เราก็เก็บไอบลูมนะคะ น้องจะเป็น Bread Doll ของ iBloom นะ ตัว sugar แล้วก็จะเป็นตัวเค้กหมี ตัวขนมปังแผ่นนะ มี2ตัว2สีจ้ะ แล้วก็ Lollipop Girl ก็ทาง วายวายติดเข้าไป ชั้นนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูทางฝั่งนี้กันบ้างค่ะ ชั้นแรกชั้นบนสุดเลยนะคะ น้องจะเป็น Squishy iBloom รุ่นใหม่เหมือนกัน ก็ตัวนี้จะเป็นหมาชิบะของแม่นะคะ แต่จริงๆมันก็เป็นของเรานั่นแหละ แล้วก็น้องโมย่าบลูมสีเหลืองค่ะ เป็นกลิ่นมะพร้าวนะคะ แล้วก็แมว Angel Cat ค่ะ สีใสใหม่ ตอนนี้สีนี้หมดแล้วนะคะ แล้วก็สีขาวก็หมดแล้ว ตอนนี้เหลือแต่สีน้ำตาลนะ แล้วก็แฮมสเตอร์ไอบลูมคือน่ารักมาก จะเป็นสีเทานะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งจะเป็น slime นะคะ slime จิ๋วของ J Dreams นะคะในด้านของอันนี้เป็นของแถมมาจากร้านแม่พึ่งนะคะ ตอนที่ซื้อหมากับแมว ชั้นแรกก็จบไปแล้วนะคะ เรามาดูชั้นต่อไปกันเลย มาดูกันว่าน้องจะเป็นอะไร อ๋อ ของไอบลูมนี่เอง ตัวแรกมะนาวไอบลูมเลยค่ะ ตัวนี้เป็นสีสุกนะ ตัวนี้หมดแล้ว เนื้อดีมาก แล้วก็มาใส่ซองแก้วไว้นะคะ ขอบีบนิดเดียวนะ เพราะว่ามันแบบน่ารักมาก ต่อไปก็ชีสเค้กของไอบลูมนะคะ เราไปดูชั้นต่อไปกันเลย ต่อไปชั้นนี้ขอไม่บีบเลยเพราะว่าเป็นของที่ห่วงมาก โดยเฉพาะชิ้นนี้คุกกี้หมีนะคะ มาโมแซนด์วิชคุกกี้ที่ไอบลูมทำร่วมกับแม่พึ่งนะคะ ขอไม่บีบเพราะว่าชอบเป็นอันดับหนึ่งเลยแล้วแบบกลัวมาก กลัวจะเสียกลัวจะอะไร แล้วก็ต่อไปจะเป็น UFO ที่หายากมากตอนนี้คือแบบร้านแม่พึ่งยังไม่มีวางขาย ตัวนี้เราซื้อมานะคะ แบบใน Shopee แล้วก็ปังก้นหอย ไปดูอันต่อไปกันเลยค่ะ ชั้นนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกของแบบเบเกอรี่นะคะ น่าจะกะเป็นเบเกอรี่ อันนี้จะเป็นมาการองของไอบลูมนะคะ ที่repackage แล้วแล้วก็ติดสติกเกอร์ให้น้องเหมือนกันนะคะ ต่อไปจะเป็นเค้กลุงไอบลูมนะ นั่นแหละค่ะ มาดูชั้นต่อไปกันเลย ขอบอกว่าชั้นนี้ห่วงมากไม่อยากให้ใครมาแตะ นั่นคือแก้วมิเกะนะคะ หรือว่าชั้นนี้จะเป็นเกี่ยวกับมิเกะ มาต่อนะคะทุกคนก็คือเมื่อกี้ไปติดอันนี้มา คือแก้วมิเกะน่ารักมาก อันนี้ซื้อต่อจากพี่ใน IG นะคะ คือแบบเนื้อดีมาก ตัวนี้ขอไม่บีบนะคะ เพราะว่าแบบ น่ารักมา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 ก ต่อไปก็จะเป็นชิกิริมิเกะนะคะ ขอไม่บีบเหมือนกันเพราะว่าห่วง แล้วเรามาดูสองชั้นสุดท้ายกันเลยค่ะ เราจะเก็บอะไรกัน ไปดูกันเลย น้องจะเป็นชั้นแรก มากระลองหมีฮาราจูกุกับเกมไอบลูมทั้งสองสีเลยนะคะ เป็นตัวออกใหม่ล่าสุดเลยนะ แต่ว่าตอนนี้ก็กำลังจะมีโดรายากิสีใหม่ของแม่พึ่งกับไอบลูมที่ทำร่วมกันคือเราเห็นแล้วแบบสีสวยมาก แล้วก็จะมีตัวออกใหม่เป็นชิกิริสโนวีนะคะ นั่นแหละค่ะ เราขอบีบเกมแค่ตัวเดียวนะ ส่วนมากระลองหมีเราขอไม่บีบ และอันนี้ก็จะเป็นของแถมนะคะ เป็นข้าวปั้นของ Mini J Dreams นะ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูชิ้นสุดท้ายกันเลย เราว่าทุกคนน่าจะเดาออกนะคะ น้องจะเป็นนกไอบลูมนั่นเองของใหม่นะคะ ขอบีบในแพ็กเกจเนื้อดี ตัวนี้แนะนำนะคะ ต้องไม่หาตั้ม ก็คลิปวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปฝาก IG หน่อยนะคะ นี่นะคะทุกคน เดี๋ยวเราเปิดให้ดู แล้วเดี๋ยวเราขึ้นรูปไว้ให้ทางนี้หรือทางนี้นะคะ น้องจะเป็น IG ของเราเองนะคะ นี่ อาจจะไม่เห็นนะคะ เดี๋ยวขึ้นไว้ให้ทางนี้เดี๋ยวทางนี้นะ นี่แบบนะทุกคน นี่นะคะช่องของเราเองนะคะ ชื่อว่า มันสว่างไปมันมองไม่เห็นอะเอาใหม่นะคะทุกคนเดี๋ยวเราตั้งไว้ให้แตงโม Squishy Collection นะคะ เดี๋ยวขึ้นไว้ให้แล้วกัน อ่ะโฟกัสแล้ว นี่นะคะฝากไปติดตามกันด้วย ใครไม่เห็นเดี๋ยวเราก็ขึ้นรูปไว้ให้ตรงนี้นะคะ ก็วันนี้ก็ไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะ อย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็ใครอยากให้รีวิวสกุชชี่อะไรก็คอมเมนต์มาได้นะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย